สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับนิลี่คีนะคะ มาต่อด้วย Black Ops 3 เลยนะคะ คือคีต้องขอโทษนะคะ เพราะว่าคีไปเอาภาษาอังกฤษมานะคะ แล้วก็
Kane, are you okay?
พยายามที่จะแปลนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยขยันแปลเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็ไปเอาภาษาอังกฤษมามี title นะคะ ก็มีนิดหน่อยนะที่แปลไทยนะลงเข้าไปนะ เราก็มาต่อกันเลยนะคะ คือไทเลอร์ติดต่อมานะคะ บอกว่าเฮนดริกเนี่ยรู้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกต่อไปนะคะ อุ๊ย ใครปาระเบิดมาวะ เดี๋ยว นั่นไง อุ๊ย หลบแป๊บนึง
Kane, can you run a trace?
เคนช่วยติดต่อได้ไหม การติดต่อมันช้า ไม่ใช่ที่นี่ต้องไปหาที่อื่น โอ้โห เราต้องไปต่อเลยนะ เอ้ย เมื่อกี้ เดี๋ยวเจออะไรแวบๆ โอเค ช่างเหอะ ไปต่อเลยดีกว่า โอ้โห เดี๋ยว เฮนริกรอด้วย อย่าพึ่ง ถึงไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วอีตานั่น โอ้โห โดนเยอะมาก เดี๋ยวขอ sniper ก่อน คือโดรนมันเยอะแล้วมันทำให้คีหงุดหงิดมากเลยขอบอก จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะยิงคนของเราอะนะ แต่ชอบวิ่งมาตัดปืนตลอดอะไรเงี้ย มาหน้าแล้วก็ต้องยิง โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจะเอาดอกไม้ให้กิน โอ้โห พ่อคุณ อุ๊ย ข้างหลังก็มี เดี๋ยว หน้ามืดแล้วเนี่ย โอ้โห ทำไมมันจะเยอะไปไหนวะ โอเคนะ อุ้ย โทษ เฮนริก <laughs> ชอบยืนให้แบบ คือไงอะ อยู่ต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องยิงเนาะ เดี๋ยวหลบก่อน มีที่ไหนบ้าง ทำไมมันเยอะจัง แล้วตอนนี้คีก็ไปนี่มานะคะ ไปเปลี่ยนเลเวล เรียกว่าอะไรอะ จากที่ง่ายๆเป็น manual นะคะ ก็คือหมายถึงว่าไม่เอา hardcore นะคะ เพราะว่า hardcore นี่รุนแรงไปนิดสำหรับคีนะ โอเค ไปต่อกันเลย
Systems are still pretty frozen.
หาคนที่รอดชีวิต สิ
Gotta find a path through.
Kane,
จะไปหาที่ไหนตอนนี้มีคนรอดเหรอ
you got a friendly down ahead.
Scanning for life signs.
โอเค ไม่ เจอง่ายๆแล้ว
That's life sign enough for me.
คะเรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
Moving in.
โอ้ย เมื่อกี้ใครปาระเบิด โอ้โห ข้างล่างต้องมีอีกนะ เฮ้ย ช่วยหน่อยสิ
Hey, let me handle it.
เอ้าทำไมต้องให้ช่วยอ่ะ นายเป็น super power man ไม่ใช่เหรอ แฮทริก
Ready?
โอเค
1,
1 2 3 คนของเราติดในเครื่องบินนี่นะคะ
2, 3.
เฮ้ย มีใครอยู่ข้างใน มั่ง
Hey, anyone else alive in there?
ไปดูเอาเองแล้วกัน โอเค
Friendly's coming in.
we have to
Watch your step in there. This bucket's hanging by a thread.
โอเค นะคะหมายถึงเจอพวกนักบินนะ คนของเรา เฮ้
Hold fire!
เราคือ
Friendly.
เวนสโล
Winslow corner.
โอเคนะคะ เป็นไรอ่ะทำไมถึงไม่กระดุกกระดิกอุ้ยมือ ยื่นมือมานะเดี๋ยวรับ โอ้โห ขวาตายโอ้นี่ โดนเสียบ ตายแล้ว พ่อคุณยังรอดอีกเหรอเนี่ย ช่วยฉันด้วย
Help me, please.
โอ้โหอยากจะช่วยนะ
Damn.
บ้าเอ้ย โอ้ยทำไมนะกลัวอย่างเงี้ย
Listen,
ฟังนะ ฉันจะพยายามโอ้โหไม่พยายามไม่ได้แล้วโอ้โหล่วงล่วงล่วงเดี๋ยว
I'm gonna try and move.
โอ้ยเฮดริกยื่นมาไม่ทันแล้วมือเธอ โอ้โห หัวแทกพื้น ทำไงดีเนี่ย โอ้ยโอ้ย
Pilot didn't make it.
นักบินตายแล้วช่างเถอะเราต้องไปต่อโอ้โหมึนค่ะมึนเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเซนี่อะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ my god ตายแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่ง โอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้ยดูดิ นี่ขอทีละตัวอะไรนี่โดรนก็มีไอ้นั่นก็มาโอ้โหสุดๆใจเย็นที่ไหนเนี่ยเราอยู่กลางเมืองกลางสงครามหรือไงเนี่ย ปัดโถเอ้ยนี่ตัวใหญ่ขอจัดการโอ้โห แหม มีการตั้งเป้าด้วยขอยิงไปที่เป้าแล้วกันนะเปิดกางเกง ยังไม่เปิดอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดเฉยเลย เดี๋ยวนี่ เปิดไม่ได้อะกางเกงอะทำไงดีอะใส่ซิปหนามาก ไอ้คีพูดเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหพูดแต่เรื่องใต้กางเกงนะเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเนาะเรื่องนี้ ขอจัดการก่อน ยังไม่ตายอีกเหรอ สุดๆเดี๋ยว หันมานี่อย่าหันตูดมาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคเอานี่ก็มาเนาะ สุดๆเลยเนี่ย โอเคเราต้องจัดการมันให้เดี๋ยวนี้เลยอะไรวะใจเย็นดีจัดการอยู่คนเดียวเนี่ยอุ้ยหน้าแดงหลบแป๊บหนึ่งอ๋ออย่าพึ่ง เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย ทำไมเราต้องทำอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยว ถอดซิปกางเกงลงมา ให้มันได้อย่างนี้สินะ โอ้โหทำไมมัน ฮึดอย่างนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมานู่นน่ะเดินเข้ามาใกล้เหรอเนี่ยเดี๋ยว คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ปืนอะไรยิงพวกนี้นะแล้วก็พวกศัตรูเยอะมากแล้วดูดิ ไอ้นี่ตัวใหญ่นี่อย่ามาใกล้นะยิ่งกลัวอยู่เอาปิดอีกเดี๋ยว ปืนไปไหนปืนหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวรอ รอจรวดก่อนพ่อคุณจัดการแบบตรงเป้า ต้องอย่างนี้ดิ เดี๋ยว โอเค โอ้โห เมื่อไหร่มันจะเปิดเกมได้เนี่ย โอ้โห โดนเต็มๆ เดี๋ยว หายใจแป๊บหนึ่ง คือ หัวใจมันจะวายอะ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ายิ่งมาใกล้ๆด้วยนะ โอ้โห สุดๆ โอ้ย สั่งจังเลยเว้ย เฮ้ย ทำอยู่เนี่ย ไม่เห็นเหรอ อะไรกัน คือมันฮึดมาก นี่หุ่นยนต์หรืออะไร หรือ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยดูดิ ดูทั้งระเบิดทั้งไอ้นี่ เดี๋ยว ใจเย็น ขออีกลูกนึง โอเค เรียบร้อยแล้วสิ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เปิดเกมเสร็จแล้ว ขอยิงทีละคนเรียบร้อย โอเค ฉันต้องการ เราต้องการด็อกเตอร์นะคะ ก็คือหมอนั่นเอง แสดงว่าไทเลอร์แน่ๆเลยเนี่ย เธอรู้ไหม เฮดริก ฉันคิดถึงเธอมากนะ ไม่ได้ยินเสียงนี่อยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เอ้า เฮ้ย เราเล่นเกมอยู่นะคะ เฮดริก อยู่ไหนช่วยด้วย ไทเลอร์ จะคุยก็คุย ตอนนี้ก็คุยกับเคนอยู่นะ คุยอะไรกันไม่รู้นะ แปลเองนะคะ เพราะว่าคีเล่นด้วยนะ แปลด้วยไม่ทันละ เห็นอยู่นะ ไม่เก่งภาษานะ โอ้โห คือเรียนมาก็จริงนะ แต่ว่าให้ครูหมดละ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย <sighs> โอ้ God อีกนานไหมอะเนี่ย ตายแล้วดูดิ มันไม่เปิดให้ด้วย แล้วมันไกลด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือเดี๋ยวยังไง ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห สุดๆ นี่มันมีกี่ตัวกันแน่นะ อย่าบอกว่ามีอีก3ตัว แต่ที่แน่ต้องใช่แน่ๆเลยว่าต้องมีอีก3ตัว เชื่อไหม ทั้งหมดนะ ก็คือเดี๋ยวตัวนี้เมื่อกี้เราจัดการไปแล้วใช่ปะ นี่ตัวที่2 และตัวที่3นี่สงสัยจะเป็น ชื่ออะไรนะ ฮิลเลยนะ คนที่เคยสอนเรานะคะ เกี่ยวให้เราเดินข้างขวาหรือวิ่งข้างขวานั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเจอกับโรบอทตัวใหญ่อีกตัวนะคะ แต่ตอนนี้จะเจอไหม แต่ยังไม่เจอแล้วกันนะ เพราะว่านี่แย่แล้ว เรียบร้อย
Hold up.
ไปยังอ่ะไม่ไปหรอก
We don't have time to hold up. Let's go.
No.
คิด
We're missing something.
อะไรอยู่แล้วคิดอะไรอ่ะ
Missing what? Where's the dead system?
พวกเดทมานะคะ โอ้โห ดูดิ พวก มันส่งมาเต็มเลยอะ
Dead system's down! Repeat! Dead system is down!
ตายตายตาย ไม่ตายงานนี้จะไปตายงานไหน โอ้โห
Shit! Take cover!
เฮ้ยหลบ เราต้องวิ่งหนีแล้วงานนี้ เสร็จ ไคลี่นี่ ดูดิ บอกให้ไปเลย หลบเลย เข้าไป โอ้โห ต้องหนีก่อนนะคะ พักเอาแรงเพราะว่าเหนื่อยนะ คือต้องตั้งใจทำ แล้วก็ฟัง แล้วก็ แบบอะไรอย่างเงี้ย
You said you would help us.
โอ้โห มี plan เยอะ แยะเลยอะไรเงี้ย
Instead, we lost Ramses,
โอ้โห
and soon the rest of Cairo!
Khalil, it's not too late. The people who did this are traitors. They will continue to help the enemy. We need to fight back.
You don't even know where they are.
Kane, you get a fix on the tracker I slipped Salim?
Signal's holding steady. Target's on the move, one click south of Cabachet.
Copy that. See you at the safe house.
I hope I'm right to trust you.
There a reason I'm only finding out about this tracker shit right now? You and Kane into keeping secrets from me?
Back up, Hendricks. Your head hasn't been straight since we left Singapore.
โอเค เฮดริกไม่ไว้ใจเรานะคะ ตอนนี้เนาะ ก็โดนต่อยไปซะ ต่อยผู้หญิงไม่ได้นะ ต้องทำใจนะ
Kane didn't make the call. I did.
โอเค ความผิดที่เรานะคะ ที่ เรา
Now we have a chance. We find Salim, we find Taylor.
ไม่บอก ไทเลอร์แต่เราไม่บอกเฮดริกนะ แต่เราคือยังไงอะ เรากับเคนก็ไม่ได้หวังร้ายอะไรนะ เอามีการขอว่าจับมือด้วย โอเคนะคะ ขอเจอแพทหน้าค่ะ